ครั้งแรกกับการเดินทางมาเยือนมหาชัยของลิ้นติดโปรแฟร์
รับรองว่าเราจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง
เราไปดูกันดีกว่าว่า
เรามีอะไรไปฝากพี่น้องชาวมหาชัยกันบ้าง
ไปเลยค่ะยิง
มุย
คุณต้องพาฉันมาร้านไหนคะเนี่ย
ต้องบอกอันนี้เป็นสินค้าดีเด่นจากโอท็อปด้วยนะ
อ่า
ร้านนี้คือปิ่นมณีปลาส้มไร้ก้างค่ะ
เล่าสิ
กรอบและอร่อยค่ะ
ของเขาไม่ได้กรอบธรรมดานะกรอบนอกนุ่มในนะ
อ่า
สองรสชาตินะคะ มีรสดั้งเดิมกับรสลาบนะคะ
แล้วเราก็มีเกล็ดขนมปังกรอบด้วยคุณเวลาผสมข้าวแล้วกินเข้าไปกับคลุกกับข้าวมันอร่อยมาก
เหลือรสมากกล่องกี่บาท
เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยค่ะ กล่องใหญ่สองร้อยโปรโมชั่นซื้อสิบแถมหนึ่งค่ะ
นี่
โอ
อ๋อ้
ยปิ่นมณีปลาส้มไร้ก้างห้ามพลาดค่ะ
ค่ะ
เขาพามาแต่ร้านประจำที่ดิฉันซื้อเป็นประจำในงานลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ
ร้านนี้คือคือร้านชิ้นปลาสนุกค่ะบอกของกันนะคะมีลูกชิ้นปลาภูเก็ตปลาเส้นอินทรีทอด
นี่ค่ะคุณท็อป
ลูกชิ้นปลาอินทรีทอด
ค่ะ
ของพี่อร่อยยังไงเด็ดยังไงเล่าสิ
อาถามเขา
ของเราเป็นลูกชิ้นปลาภูเก็ตนะคะ สูตรพรีเมียมค่ะทำจากปลาคอสค่ะคุณลูกค้า เนื้อจะนุ่มเด้งรับประกันไม่มีกลิ่นคาวค่ะ เดิม สามร้อย ค่ะ จัดโปรโมชั่นวันนี้เหลือ สองร้อยหกสิบ ค่ะ
ปกติสามร้อยบาทนะคะลูกชิ้นปลาภูเก็ตอันนี้
มีทีไรดิฉันต้องมากินตลอดดูนะคะน้ำจิ้มเขาทำจากมะนาวแล้วข้นคลักอย่างนี้ค่ะดูนะคะ ลูกชิ้นกำลังจะหายไปอือหือ
อันนี้ของโปรดดิฉันค่ะดิฉันชอบลูกชิ้นปลาอินทรีทอดอันนี้นะคะทอดกรอบๆอร่อยค่ะร้านนี้นะคะอร่อยสุดต้องมาชิ้นปลาสนุกนะคะหนึ่งร้านค้าอยู่กับเราในงานลิ้นติดโปรแฟร์พบกันนะคะที่เซ็นทรัลมหาชัย สามสิบ ตุลาคมนี้ถึง ห้า พฤศจิกายนนะคะที่สำคัญค่ะทุกร้านในงาน
ราคาจับต้องได้อย่าลืมมาเจอกันเยอะๆนะคะเจอกันค่ะ
ราคาจับต้องได้ บ๊ายบายค่ะ